だわからない。
เอา
แค่หนุ่มน้อยที่อยากหาเรื่องเล่นไป
สวัสดีวัยรุ่นคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเล่น rank Supreme 76 ดาวนั่นเองตอนนี้นะครับผมขึ้น rank 76 ดาวนั่นเองนะครับผมมาดูกันนะครับว่าเราจะเดินเกมยังไงจะตึงแค่ไหนนะฮะ สำหรับ rank 76 ดาวด้วยนาคอส pick สุดท้ายนะผมกด pick ท้ายนะครับเพราะว่าเขาจะได้แบบ ไม่ต้องรู้ว่าผมแบบหยิบป่าตัวท้ายอะตามสไตล์กด rank อะไรอย่างเงี้ยหยิบป่า pick 3 pick pick 4 pick 5อะไรอย่างเงี้ย pick เกือบสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเป็นละไปดูในเกมกันเลยครับผมขอแนะนำเพจขาย ID เกม ROV ที่มี skin rare rank สูง เริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID และเพจนี้ยังรับซื้อ ID ราคาร้อน เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมด clever pay ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม ROV เพียงแค่ใช้ Open ID ได้ส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ 100 บาท ใส่โค้ดส่วนลด BeckGamer เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ clever pay เท่านั้น โอเคครับผมตอนนี้เราเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ย FPS ตกมาเหลือ 30 เดี๋ยวแป๊บนึง อย่า42เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บ
次元
น่าจะมา มันน่าจะ lag อะไรบางอย่าง
次元の力の
lag อะไรวะ lag ลอเรียลไดเมนชั่นเหรอ
まだわからない。
ใช่ไหม <laughs> ลอเรียล skin อะไรวะ โอเคฮะมา ตีไป
行け、アレス。
ฟาร์มไป 76 ดาวนะครับตอนนี้ ครับผม มาแบบเดือดๆเจอเป็น Airi ด้วยเหรอ Airi เหรอ Airi คีร่าป่าใช่ไหมเกมนี้ มา
行け、アレス。
ลุยครับลุย มาครับเอ้ยข้างบนยังไง
弱者が次元の力をコントロールするなんて
นี่ไงเราเรียกไดเมนชั่น
そもそも無理な話。
เราเรียกไดเมนชั่น ว่าแล้วทำไมกระตุก เฮ้ยโอ้ยอะไรเยอะแยะวะนั่นไปแล้ว อ้าว สยองจัด คือนาคอสไดเมนชั่นบวกลอเรียลไดเมนชั่นนี่บอกเลยว่ากระตุก
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
โอเคฟาร์มตัวนี้เราน่าจะ เวล4พอดีโอเคสวยสวยสวย เฮ้ย solo queue เลยเหรอไอเลีย จะเกินไปไหม
アレス。これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
มาครับรอ เฮ้ยคีล่าจะเล่น เฮ้ยจึ๊บต่อยไปก่อนเล็กน้อยนะ ให้มันเจ็บให้มันเจ็บก่อนเข้าไฟนิดนึงนิดนึงนิดนึงก็ยังดีนะ แอบพุ่มเดิมแอบพุ่มเดิมไม่รู้มันเห็นหรือเปล่า มันเห็นแล้วแหละแต่เราก็จะแอบ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
รอลาดครับรอลาดช็อตนี้
余裕だ。
นี่ไงเรียบร้อยได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อนเพื่อนได้ก่อน เล่นได้เหรอเอ้ยแต่สวยนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเอลซู เออดอกเป็นตะกร้อเลยไปละไปละไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้เรา กลับไปฟาร์มดีกว่านะกลับไปฟาร์มดีกว่าเอ้ยสวยเพื่อน นี้ก็หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
行け、アレス。
ขอเลือดกลางนะขอเลือดกลาง
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。アレス、
รีบฟาร์มครับรีบฟาร์ม
みんなやっちまえ。
ฟาร์มไปก่อนเลยช็อตนี้ มาโซลิเวอร์ผมมาละ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ก็ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ก็มันต้องฟาร์มไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมน่าจะทำอะไรไม่ได้เยอะยิ่งแรงสูงๆเขายิ่งแบบเล่นจังหวะเล่นเชิงกันไง เราก็จะแบบว่า ต้องแบบค่อยๆเล่นนะครับผมเราเล่นแบบ
力がみなぎってくるのを感じる。
บวกมั่วบวกนัวไม่ได้นะพวกนี้มันเล่นกันดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไง ร้อยมันต้องอย่างนี้ไงชึบต่อได้ปะ เอ้ย ต่อได้ปะ โอ้โหโว้โว้โว้แวนการ์ดตีเอ้ยจู้ รอดปะ เกือบแตกเอ้ยได้เคลียร์
エリアにある次元の力は
โอเคเริ่มมาใหม่เฮ้ยเดี๋ยว Airi มาทำอะไรตรงนั้นอะ
全て俺がいただく。
มาใหม่ครับมาใหม่มาใหม่
アレス、みんなやっちまえ。
กันซีซีอิลูเมียนะ อย่าโดนแบบดอกเป็นตะกร้อ เฮ้ยมันแหลมจังอะ เฮ้ยมันรอดปะ
アレス。行け、アレス。
โอเคสวย เขาจะจับไหมเนี่ย งัดเข้าไป
これから
ครึ่งหลอดจับไหมเนี่ย
このエリアは俺が引き継ぐ。
ไม่ตายโดนจับด้วยเอ้ย
余裕だ。
หัวสั่นหัวสั่นแรกๆนี่ไงเอ้ยไม่ตายอ้าว
行け、アレス。
โอ้โหมันกดโล่พอดีเมื่อกี้ผมกด auto ไปล็อกนกเฉยเลย skill หนึ่งผมกด auto เมื่อกี้จะล็อกไอ้ล็อกปู เกือบไม่ได้คีร่าแล้ว
力がみなぎってくるのを感じる。
ไปด้านล่างยังไงฮะ อุ๊ยได้บนโดย shutdown โว้วมันยิงโดน carry อีกเหรอ นี่ได้ก่อนนะได้ก่อนไม่รู้ว่าป่าอยู่ไหน
あの女、
ก็ได้บนมาด้วยวะ
こんな
ยีน่าทำสวยนะเนี่ย
次元モンスターも片付けられないのか。
เอลสูอยู่ไหน
俺の力にふさわしい。
เอาแอบอยู่นี่เอา อุ้ยมันไม่เห็นตัว
アレス、みんなやっちまえ。
นี่ไง โอ้ อิลูเมียซีซีเยอะจริงนะเอ้ยโดดมับ เรียบร้อย อิลูเมียซีซีเยอะจริงแต่เราก็ไม่ออกรองเท้านะครับพยายามหลบนะฮะเห็นไหมเห็นว่าผมแบบก็พอหลบได้นิดหน่อยนะครับหลบได้นิดหน่อย พยายามหลบซีซีให้ได้นะครับ เล่นสายนาคอสไม่ออกรองเท้าเราต้องอ่าน skill ดีๆมากๆเลย
次元の力の源は同じ。
ไม่งั้นจะแบบ โดนซีซีแบบบุบบับบุบบับบุบบับแตก
余裕だ。
ไม่ได้อยู่สวยสวยสวยฝั่งเราได้ฝั่งเราได้
行け、アレス。よし。行け、アレス。
เคลียร์บนนะเคลียร์บน คีร่าไม่รู้อยู่ไหนนะตอนนี้ออกไปกลางแล้ว เราต้องปิดกลาง เอลสุตายแล้วเนี่ย ไงตาย ล้านซีซี เรียบร้อยตายสอง ป่าเข้าไปโอ้โห <laughs> ยิงกดดัน ป่าเข้าไป เอ้ย ตีกดแข็งอีก
アレス、みんなやっちまえ。
สวยอย่างนี้แหละเอา
全てを凌駕した俺の圧倒的な力を。
ปาด ตูม พระเยซู
余裕だ。
โอ้ดีนะกัน damage ไม่งั้นกระจุยนะเนี่ย ไม่งั้นผมตายเลยเนี่ยมันทำให้กัน damage 25% ulti นาครอส
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
โหเลนล่างวิ่งวิ่งวิ่งยับเลยว่ะเรา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องเคลียร์ ป้อมแตก
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ไปเข้าไป ได้ก่อน แจ๋ว
俺の力にふさわしい。
เอ้ยโอ้โหโดนลัด แล้วก็ช่วงนี้ผม ไอ้นี่อยู่นะครับผม stream ทุกวันนะครับสามารถมาดูกันได้นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ สามารถดู stream กันได้นั่นเองนะครับผมจะ stream ทุกประมาณทุกช่วงเย็นๆดึกๆนั่นเองนะครับผม
力をみなぎって
กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผม กดแจ้งเตือนไว้เลย ผม stream เกิดทุกวันนะฮะใครอยากดูนาคอสแบบสดๆก็มาดูกันได้นะครับที่ YouTube นี่แหละ ประมาณนั้นมาดูกันได้นะครับ ฝากทุกคนด้วยฝากทุกคน
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
Airi อยู่ Airi ไปนู่นเราดันบนเลย เฮ้ยตรงนั้นเล่นเยอะจัดอะไรเนี่ย ต้องไปแล้วนะไม่ได้ละ ตายหมดแล้ว
行け、アレス。
ได้ปะวะ ไม่น่าได้นะ เราติด curse ด้วย โอเคเซตเคียวเซตอะไรไว้ฮะ
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
โอเคได้ปะบูมว่ะ
みなぎってくるのを感じる。
นี่ถ้าเราเอาดาบคีเราจะประมาณ10 นาทีนี้เราจะได้อันนี้แล้วนะ
アレス。
เขาเรียกว่าอะไรนะดาบคลิไวมากนะครับ ซึ่งการได้ดาบคลิเร็วนี่มัน burst โคตรแรงนะฮะ damage ของนาครอส
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อิลูเมียนี่หลายรอบนะหลายรอบนะ เอาเรียบร้อ
ศัตรูเรียก
ย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เขาได้ dark นี่หว่า ฝั่งเราไปแพ้ fight ตอนนั้นไง
次元モンスターと
ตังคีล่าเยอะนะเนี่ย
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ตังมันเยอะอะไรวะเนี่ย เอลสูเอลสูเอลสู
まだわからない。
เอา
แค่หนุ่มน้อยที่อยากหาเรื่องเล่นไป
ตาย
みんなやっ
เอลสูหนีไม่ทันติดคลี damage โคตรเวอร์นะฮะ11 นาที damage ผมเวอร์จัด เอลสูชุดเดียวตายเลย แล้วถ้ายิ่งได้ดาบแดงนะบอกเลยว่าสยอง สยองจัด รอมันโผล่รอตัวอะไรโผล่บางตัว
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ถ้าไม่โผล่เราก็อ๋อนี่ไงคีร่าโผล่แล้วเราก็ไปฮะ งั้นเราก็เคลียร์คลิปอยู่เงี้ยเราโดนคีร่าฆ่าตายนะฮะจบ มันต้องรอมันโผล่ก่อนที่ไหนสักที่หนึ่งโอ้โหล่างโดน solo queue เหรอเยน่าไม่นะ
行け、アレス。
เล่นได้ไหมเพื่อน เหมือนเราเรียกเขาจะเล่นอ่ะ ฮึบ ซิกแซกเล็กน้อยฮึบ โอเคหาจังหวะเล่นครับหาจังหวะเล่น นี่ไงป่าสองตายตัวเดียว อึ๊บรอดไหมไม่รอดโอเคเกิดแล้วใหม่เหมือนจะเริ่มเดินโดนสวนแล้วนะแต่เมื่อกี้ผมทำสวยแล้วนะแต่ว่า ไม่ไหวว่ะ ตายไงเราตายในไฟ เมื่อกี้ Airi มาตีถ้า Airi ไม่ตีผมก็รอดนะ จริงๆ
アレス。
เฮ้ยผมก็ไม่รอดนะครับเพราะว่ามี stack คีร่าอยู่
次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
ฝั่งมันด้วยความว่าฝั่งมันมีซีซีเยอะด้วยแหละผมต้องค่อยๆอ่าน skill ดีๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ยป้าบอุ้ยครึ่งหลอดอย่างนี้ได้เนี่ย อุ้ยป่าไม่ถึง
アレス、みんなやっちまえ。
มันไม่เข้ามาใกล้เลยวะเฮ้ย เอ้ยตีไม่ออกโอเคมาใหม่ครับผมมาตีออก <laughs> เฮ้ยโดน Airi ว่ะ เมื่อกี้ผมตีไม่ออกถ้าตีทีนึงนี่ Airi ตายเลยนะ ตีไม่ออกว่ะ นี่ไง ฮึบ คีล่าก็มาอีก เอาแม่งปลาโดนอีก อึ๊บโอ้ตายไหมตาย หุย นี่มันเอาสลิมเราด้วย โอเคแต่เราได้สอง เฮ้ยผมน่าจะกดอันติ ผมน่าจะกดอันติตอน Airi มันปามาโอเคมาคิดช้าไปหน่อยนะเมื่อกี้ Airi ปาดาวกระจายโดนซะด้วยหลบไม่ได้หลบไม่ได้ เอาใหม่ มันก็ต้องมีช็อตพงช็อตพลิกอะไรกันบ้างอ๋อเอลสูเอลสูเอลสู นี่ไงซูมเหรอ
アレス、みんなやっちまえ。
ฝั่งเขาก็หาช็อตพลิกเหมือนกันนี่หว่า เป็นเรื่องปกตินะ หาช็อตพลิกหาช็อตพลาด เอ้ยโอ้โหติด creep แม่ง ถ้า <laughs> เมื่อกี้หอกสลิมไม่ติด creep นะ เราได้ก่อเกิดละ แนะนำเขียวไว้ฮะ เฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอันนี้เพื่อนตายหมดไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเข้าเมื่อกี้คือสยองเลยนะ สยองกึ๋ม
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมไกลๆคีไล่นี่วะ แน่ เราต้องโซนตรงนี้ไว้ คีร่ากดติแล้ว รอดู
元モンスターも片付けられないのか。
มาดูมาไหมไม่มาโอเคเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน มันไปไล่ Airi ไปไล่ สลิมเรา เฮ้ยแต่ว่าเมจมันครึ่งหลอดเอ้ย ตายไหมเนี่ย เกือบเสียก่อเกิดแต่ยังไม่เสียว่ะ โดนดัก โอ้โดนดักจนได้ผม โอเคไม่เสียก็ดีละไม่เสียก็ดีละ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ลอยไฟได้เลยลอยไฟถ้าเสียนี่ แย่เลยนะฮะก่อเกิด
そもそも無理な話だ。
คีร่ากวนตีแล้วฮะ ต้องหามุมเข้าเอ้ย โดนปะวะไม่โดน อยู่ในนี้เยอะวะ อันแน่ จุกจุก ไล่บีบไล่บีบเข้าไปไล่บีบเข้าไป ฮึบ ไม่อยู่ บูเกิดแต่บูตายไปแล้วเหรอฮะ โดนไหม ไม่โดน ถ้าสลิมโดนใครสักคนนี่เปิดเลยเนี่ยเปิดเลย ไม่โดนโดนอุ้ยแต่ว่าไม่มีเพื่อนไอ้ฟ้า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 อย่างนี้ผมเอา
これからこのエリアは俺が引き
เฮ้ยมันไล่อะไรขนาดนั้นน่ะคีร่าโยนนั่นน่ะโยนนั่นน่ะเอาโยนจริงเอาตาย เอาแข็ง ก็ยังไม่ตายคีร่า หามจริงมันรอดได้ไงวะ ไอตัวนี้แหละ
余裕だ。
ไอตัวนี้เอ้ย ได้เกิดคีร่ามา ได้เกิดคีร่ามาแทน เวอร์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  เมื่อกี้ผมน่าจะได้เอลสูว่ะ
アレス。
แต่ได้เกิดคีร่ามาแทนคุ้มอยู่แต่ว่าเอ้ยมาหลอดตายเหรอ
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
มาหลอดตาย มาหลอดตาย เฮ้ยอย่างนี้ได้เนี่ย ผมต้องไป เฮ้ย ยีน่าสวนเอลสูได้มา
アレス、
แล้วผมได้อิลูเมียมาด้วยอย่างนี้ได้คลองเพื่อนเอาคลองเปล่า
みんなやっちまえ。
ไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่เพื่อนก็ตายเพื่อนเราก็ตายวะ เฮ้ย19 นาทีเลยเนี่ยตึงจัด
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられ
คีล่า
余裕だ。
ตีเอ้ย ฮึบโอ้ มันติดเคียวอะไรเยอะแยะวะไอ้นี่มันอมตะหลายทีเกินโอเคครับแล้วมาเมื่อกี้คีล่าคือแบบ
すべて俺がいただく。
อมตะหลายทีโพดทั้งเคียวทั้งสไลด์2ที ไม่ก็ มันจะเวอร์ไปนะโดน เฮ้ยแต่มันล้าง
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
หอกโดนแล้วโดดบอกเลยว่าสยองแต่มันล้างไปแล้วมันล้างไปแล้ว
そもそも無理な話だ。
ฮึบ ต้องหลบ เฮ้ยเพื่อนเล่นว่ะ ได้ปะเนี่ย ปาด
アレス、
เรียบร้อยตาย
みんなやっちまえ。
ตายดิ โอ้โหไอ้คีร่ามันโดดเหยียบหน้า คีร่ามันโดดเหยียบหน้า อีเด็กนี่เฮ้ยแต่เพื่อนเราลังไฟอยู่อ่ะปุ๊บปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย สลิมยิงอยู่ ได้ไหมหรือว่ายังไงมาแล้วครับผม
すべて俺がいただく。
ตอนนี้เกิดแล้วครูดาวเสร็จแล้ว เรามีเกิดแล้ว ไม่ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน หาเดี๋ยวหามุมดักเล่นหามุมดักเล่น ตอนนี้ไม่เห็นใครโผล่เลยเฮ้ยไอริ ปึ๊บโอเคไอริเสียเกิด ไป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  ไป เรียบร้อยไอริเสียเกิด ไอริไม่มีเกิด
行け、アレス。
เฮ้ยเอลสุ โดนไหมไม่โดน เฮ้ยแล้วย่ำใส่เข้าไปปาดฟึบเข้าไปครึ่งหลอดเอ้ยตายเนี่ย เข้าลึกไม่ได้เหรอนี่ไง
余裕だ。
ให้มันแข็ง ตาย จังหวะโฉบเฮ้ยเอาจบเลยเอาจบเลยเอาจบเลยจังหวะนี้ เอลสุครึ่งหลอด จบได้ไหม มาให้เราเลี้ยวลำไปแล้วผมหาเหลี่ยมเฮ้ยมาหลอดโดดแล้วผมก็เข้าเลย เอสุ
アレス、みんなやっちまえ。
ป่าเข้าไป โอ้ติดเคียว เอ้ยออกดูเลือดมาไม่มีคลิปให้ดูด ออกดูเลือดมาไม่มีคลิปให้ดูด อย่างนี้ ตีบ้านแม่งเลยปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยจบกันไปแล้วนะสำหรับ76 ดาวนะมาดูกันนะ <laughs> เฮ้ยทำไมเกมนี้มันนานวะนานแปลกๆนานเกิน นานได้ไงเนี่ยนี่ครับผม76 ดาวนะฮะโอเคคะแนนอันดับ1นะครับโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย